หนึ่งหน่วย สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับ สองถุงครับ มาเบิ่งรุ่นแล้วกันสักกระสาวมุ้ยเนาะ โอ้
เห็นแห้งพี่น้อง
ปาด
เดินภูสูงค่ะมา
นั่น มาฮอดกระเอิ้นเลย ควักมือแวะๆเลยพี่น้อง
พอแล้วจ้าพอแล้ว
พอแล้วเพิ่นว่า เอาคือเก่าแล้วครับสวัสดีพี่น้องฟ้องฝ่ายลุงป้านาอาสุขุสุคนคือเก่าครับผม สองคนกับสาวมุ้ยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามามื้อนี้สายเลยจักหน่อยปลาเฮ็ดเพาะคือเก่าพี่น้อง
มาถึงกระจัดเลยบ่
แม่น
มาเลย
แม่นจ้า
เอา บ่เว้าหลายเนาะ
แม่นเฝ้าเอาจ้า
เอา เฝ้าเฝ้ากลับคือเก่าแล้วครับ
จ้าขึ้นฝนมาอีกแล้วนี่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 เห็นไหม
ส ส สไตล์เก่าปู๊ เอาเอา
จ้า
หน่วยใหญ่เนาะ
เนาะเออนี่มานี่นี่
อ้า
นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง บ่ให้คอยดูจังได้เฮ็ดงามกระโด มามา
ไอ้กลุ่มใหญ่เลยเด้นี่
กลุ่มใหญ่เลยแหละสิลามไป
เออเอา เอา มากับควัดเฮียแต่เศร้าขนาดปานไก่
มันขาวดิมันละเห็นเห็นดิค่ะนี่นี่
เอาเอา
ไปทางเทิงนี่ก่อน
ใจเย็นใจเย็น เอา
ทางเทิงนี่ก่อนจ้า หมดละมานี่มานี่
เดี๋ยวนี่นี่นี่
แม่นบอก
ฮะ
ไอ้ ไข่จิ้งจกสอง
สองดอกโอ้โหดอกใหญ่
สาม
เออสามดอกมันก้อนกันอยู่ตัวน่ะ
อืม
มันยองกันอยู่พี่น้อง
จ้า
เอา เออควันขึ้นมากองกันอยู่นะครับ
สี่ห้าหก จ้า
อืม
มันมันคือเก่าพี่น้อง
เอ้
หมู่เดียวจ้า
ย ของอุญุ
แล้วกันเนาะ
อือ กลุ่มหนึ่งสี่ดอกห้าดอกโอ้ อยู่ใต้ก็มีคนบกวัดบ่เห็น ห้าดอกครับ
เอาเลยเด้อ
เอาเอาเลย
นั่น หงดองรถตะเคียพี่น้องเฮ็ดหนางามกระโดด นั่น นี่ ขึ้นมาเจออีกจ้า
โอ้ย
เป็นฟืนเป็นฟืนอยู่เนาะ ยังกัด
เออ เอาเอา วัดขึ้นมา กำใหญ่นึงอีกแล้ว
จ้ายั่วๆ อืมอืม
หัวควัดให้ขึ้นเนาะคุณยังง่ายอยู่
อืม ควัดให้เห็นพี่น้อง เขามาขวัดกับบริเห็นได้นี่ขวัดเคลียร์ใบไม้ออกเลยจังเห็น จ้า
เอา มันมัน
นี่
สองกลุ่มมาเยอะ กลุ่มใหญ่ครับ นี่สอง สอง พี่น้อง มันบ่สะดินพี่น้องมึงโอ้ย ฮึ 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 อ่าพี่น้อง
มามาจ้า
อ่า
แบบเป็นแผ่นเลยนี่
เอาเลยเอาเลยไล่เอาเลย เออ
มันจะดอกงามเนาะ พ่อแบบนี้ก็บ่เมื่อยดอก เก็บใส่กัน เก็บผู้เดียวคนกำลังมา มามา จ้า
โอ้โห เอาหมดเลยเดียวเดียวเลย ตัด
หมดละ แต่กระจายอยู่น้ำไหลเด้ จ้าได้สามกรอบ
โอ้
พี่น้องดูยั่ว
นั่น โอ้ยเต็มเลยเฮ้ย อืม ว่าแต่มันออกดอกสองดอกเบิ่ง
นี่เขาก็เจอแล้ว
ฮะเอาเดี๋ยวค่อยเอาอยู่หันละสองดอก
อืม
อืมเอา
ไปเต็มอันยะ ไป
อุ้ย เต็มเต็มแล้วเฮาวันนี้ <laughs> สะใจแล้ววันนี้
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะพอเอาซะ โอ้ย อืม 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 เอาเราจะมาควัดใหม่ เอานี่ก่อน กลับมาไงนี่ นี่นี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม ดอกใหญ่เลยล่ะ
ดอกไง
สี่ห้าดอกครับเดี๋ยวนี้ โอ้ยควัดเอา
นี่จ้าพี่น้อง
เอาดอกเดียวพญาเลยนี่ นี่ พี่น้อง มาถึงทางแล้ววันนี้ <laughs> หมายลับหมายลับ คันใดก็คือได้เลย คันบ่ได้ก็คือบ่ได้แหละครับ โอ้ เอาหมายลับหมายลับ หมายลับ <laughs> กลับมาไง สอง สาม สี่ ห้า มาเคลียร์เคลียร์เลยนะ เอาไงโอ้ เบิ่ง
อืมจะเอาหมดหมด
หมายลับ ปาด ถึงมองแล้ววันนี้ เบิ่งพี่น้อง แต่ละดอกเลยเนาะ บ่ผิดหวัง
มันจะดอกใหญ่
เอา กลุ่มระกำนี่ก็โอเคนะ โอ้อยู่กองดินเลยไหม
ๆพูน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> มันกองอยู่แปดเก้า เออ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหน่วยแล้วนี่ สิบสอง กองกันอยู่ดีว่ะ สิบสองหน่วยครับเต็มกำโอโย ต่อเนื่องครับนี่ สี่ ห้าห้าดอกครับ หมายลับพี่น้องเอ้ย ว่าจะขึ้นมา
เก็บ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 
แต่สามมือหลังผมก็บ่ได้ขึ้นมาเถอะผมมีเวลาครับ มีเวลาแล้วหมดนี้ขึ้นมาจัดเต็มแล้ว มองนี่ผมมีเพลงหูแล้วบ่ได้แท้เขาบ่ขึ้นมา
จ้า
โอ้ยสวย กระจายเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย คือออกนี่เนาะ ออกนี่ให้ไง พี่น้องเบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก เออ
หม่องเดียว
เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ พี่น้องเอ้ย โพดโพซะ เบิ่ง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  อืม มันหยองกัน <laughs> เบิ่ง เบิ่ง หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก โอ้ย ซ้ำใดครับเอา พี่น้อง หนึ่งหน่วย สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับ เอา สิบสามหน่วย ล้นมือ <laughs> งามครับพี่น้อง
คนบ่มาเห็น เขาเลยแบบนี้
โอ้ยอยู่นี่มันบ่เคยขึ้นมา น้อยนัก เบิ่ง สี่ดอก
เทิง
เออเออเอาเร็วเลย เห็นก็คือเอา เดี๋ยวคนได้ยินเสียงเขาเขาจะขึ้นมานำนะ ขึ้นมามันอยู่ข้างล่างหมดเดี๋ยวนี้คนนะ
แม่นเขาขึ้นมาบ่ได้มันสูงเขาบ่
โอ้ มันบ่ถึงมันจะไปใส่วันนี้เนาะ
อีกดอกจ้า
อืม อืม แต่ละดอกโอ้พี่น้อง ฮะอย่าให้เบิ่งมาเนี่ย เบิ่งครับ เพียบเลยผู้ <laughs> อุ้ย จะเอาให้เบิ่ง นี่ เบิ่ง เบิ่ง กำหนึ่งแหละเอา เขาเอาสปอร์ตจุ่มนี่นับกันสองเนี่ยสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด น้อยๆบนับ <laughs> คักครับ สิบสองสิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสามหน่วยครับ โอ้ โคตรพวงโมบักแตง ปากอะไรพี่น้อง เห็นคนสี่ห้าคนเก็บงอมแงมงอมแงมอยู่ข้างหลัง สี่ ห้า หก ไปแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาสิบหน่วยครับ เต็มกำมือเอาอยู่
ตามจริง
เจ็บปวดแรงไร เขาจะได้ยิน พี่น้องเอ้ย เราดังบ่ได้ครับ คือถ้าคนมาคือจบเลยเนาะ
อืม
คิดว่า มามากันสองคนบ่แม่นนี่ โอ้ เต็มกำครับ
อืม จับตาสิ
ตั้งเทเลอร์อยู่ ครับครับ เต็มกำ พี่น้องเอ้ย
นี่นะ นี่คือดอกใหญ่ๆ
ว้าเดี๋ยวจะเผาจะเผาเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบพอดี สิบ
อันนี้อะไรเนาะ
สิบหน่วยพี่น้อง บ้านบ่หินพี่น้องเอ้ย เว้าดังบ่ได้ <laughs> คนหาอยู่ไกลๆ น่าจะเป็นคนพื้นที่นี่แหละ คำนึง เอา พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิมาสรุปผลงานของมื้อนี้เลยครับ ผม เอ่อ สองถุงครับ มาเบิ่งรุ่นนักกันสักกะสาวมุ้ยเนาะ โอ้
เหนื่อยแห้งพี่น้อง
ปาด
เบิ่นภูสูงคัก
หมายลับหมายลับ บ่เคยไปพาไปมาจักเทื่อพี่น้องเลยบ่เอาดังบ่ได้ได้ยินคนสี่คนประมาณสามสี่คนเนาะ
แม่น
อยู่ข้างล่างก็เลยลบ
ป้า
ขึ้นมาไม่ได้เฮ็ดเบิ่งครับ
พี่น้อง
เอา
ยั่วๆอีกแล้วมื้อนี้
รอบนี้ถือว่าหมานสุดเลยเอาหมานสุดๆเลยพี่น้องเบิ่ง ว่าไม่น้อยครับ นี่อันนี้ของสามมุ้ยในในกระตา อันนี้เขาหาขึ้นทางขึ้นเนาะ
แมน
ตัวนี้เขาหาขึ้นมาหดยอดนี่
มาเรื่อยๆ
มามงมันแม่นมันเลยเต็มมันเลยครับพี่น้อง เอา บอกว่าหลายครับมันนี่ เออคนกำลังมาจังไรกัน สิกลับบ้านครับชมก่อนครับเก็บแล้วก็กลับกลับลงเลยเนาะเอา มันนี่ก็กลับบ้านก่อนครับไป
สวัสดีค่ะ เยอะมากเลยพี่น้อง
เอากลับกลับกลับมัน
กลับกลับ
ให้เห็นแค่นี้แหละพี่น้องเลย
จ้า
เราจะว่ากันไหมครับอลังการงานสร้าง
คนกำลังมา